ร่างกายนี้จะมาบำรุงบำเรอมันให้มากเท่าไรมันก็ตั้งยั่งยืนอยู่ไม่ได้ถึงเวลาแล้วมันก็ทรุดโทรมไปถึงเวลาแล้วมันก็แตกดับไปเท่านั้นเองเมื่อร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี้ก็ไม่ใช่ของตนแล้วร่างกายที่ผู้อื่นอาศัยอยู่นั้นก็ไม่ใช่ของเขาเหมือนกันเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปโกรธใครแล้ววะนี้ไม่มีคนจะให้โกรธพอมองไปมันก็เห็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นประชุมกันอยู่แล้วจะไปหลงใครแล้ววะนี้จะไปหลงสมมุติหลงบัญญัติยังไงอ่ะก็ยังว่าสมมุติสมมุติเป็นของใช้ชั่วคราวหนึ่งนะใช้ชั่วเวลายังมีชีวิตอยู่นี่เท่านั้นแหละคันเมื่อหมดอายุสังขารลงไปแล้วสมมุตินั้นก็หมดไปตามกันก็เลยสมมุติไปอย่างอื่นมานี่นะจากคนก็ลงไปเป็นผีแบบนี้เมื่อเราพิจารณาดูแน่นอนแล้วมันก็มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นรวมกันเข้าเป็นร่างกายอันนี้เมื่อมันแตกดับลงไปมันก็ไปเป็นดินน้ำไฟลมของเก่าอยู่อย่างนี้นะพิจารณาให้มันเห็นดังนั้นจึงชื่อว่าไม่ใช่ของใครไม่น่าหลงเลยอ่ะเนี่ยเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆมันจะกำจัดความหลงความสำคัญว่ามีเขามีเรามีตัวมีตนออกไป